ส่วนใหญ่เป็นถุงหรือเป็นแก้วขายดีคะแม่อยู่นี่
แก้วค่ะ
เป็นแก้วขายดีกว่าเนาะแก้วนี่ไซส์รุ่นดั้งเดิม
แก้ว จ้ะจ้ะ จ้ะ
แม่นบ่ค่ะ
<chuckles>
มื้อหนึ่งได้ประมาณจักแก้วค่ะแม่
โอ้ ก็แล้วแต่ลูก ลางมื้อก็ได้
ค่ะ
โอ้ ยี่สิบสามสิบแก้ว ก็มีถุง
อืม
ได้ถุงนำจั่งซี้
ค่ะ ถุงนำแก้วนำนะคะ
จ้ะ
แล้วก็มีขายอาหารพร้อม
จ้ะ <chuckles> ค่ะ
แม่นบ่คะโอ้
ตามสั่ง <chuckles>
ตามสั่งนะคะ แล้วแต่จะสั่งอ่าขายคู่กันกับน้ำนะคะ
จ้ะ
จะจะบอกว่าคือบรรยากาศด้านหลังนะคะ คุณแม่มีอ่าศาลาอ่ากระต๊อบเนาะบ้านเฮาเอิ้นนั่นกระต๊อบน้อยเนาะศาลานะคะให้นั่งทานอาหารทานกาแฟนะคะ
จ้ะ
ส่วนบรรยากาศนะคะ จะน่านั่งน่าทานขนาดไหนตามต่อมาเลยค่ะ อากาศเย็นดีเนาะแม่ร่มเย็นดีเนาะ
จ้ะ โอ๊ย ลางมื้ออยากนอนนำแหม
<laughs> เย็นๆก็นอนวันไปพร้อม <laughs>
จ้ะ